สวัสดีชาวไทย วันนี้ ผมใส่เสื้อ มะนาวต่างนุชนะฮะคือมนุษย์ต่างดาวนั่นเองนะครับ ก็ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ก็คงละม้ายคล้ายเหมือนกับ ผมเป็น มะนาวต่างนุชนั่นเองนะครับ นะฮะ เหตุที่มาพูดวันนี้เพราะมีข่าว ซึ่งคนไทย แค่แปลกใจนะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นคือข่าวใหญ่และสำคัญมาก และเป็นเรื่องที่คนไทย ต้องรู้ แต่ปรากฏเราไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจเลยเราได้แค่แปลกใจ แต่จริงๆเป็นเรื่องที่สำคัญ สำคัญที่สุดเลย ในชีวิตของทุกๆคนนะ สำคัญที่สุดสำคัญมากๆเลย มันส่งผลเสีย มาตั้งแต่2475จนถึงปัจจุบันนี้เราก็ยังไม่รู้สาเหตุว่า ทำไมประเทศเรามีปัญหาไม่รู้จบ ทำไมมีปัญหาแบบนี้ ทำไมประเทศไทยเดินมาถึงจุดนี้ ก็ยังให้คำตอบหาคำตอบไม่ได้ <laughs> แต่มีสิ่งหนึ่งซึ่งเกิดเมื่อวัน สองวันนี้เองก็คือข่าว ประเทศอเมริกานะฮะ เขา ประชุมกลุ่มประเทศประชาธิปไตย แต่ไม่มีประเทศไทย นี่คือเรื่องที่ คนไทยเข้าใจว่า เขาคงลืมไปมั้ง เขาเห็นว่าประยุทธ์ มีเด็กมาประท้วงแล้วก็เด็กแล้วป่าประยุทธ์แล้วประยุทธ์มาจาก แต่จริงๆก็เข้ามาจากเลือกตั้งอ่ะทำไมไม่เป็นประชาธิปไตยล่ะ <laughs> นะใช่ตอนแรกมาแบบนั้นแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะจะบอกให้ก็ได้ว่า เราทำ ประเทศหรือสร้างประเทศหรือตั้งประเทศ มาผิดวิธีฮะ เราก็คือกัดกระดุมเม็ดแรกผิดก็ผิดหมดเลยผิดมาตั้งแต่2475จนถึงปัจจุบันนี้ นั่นเป็นเพราะเราใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญ เราไม่ได้ใช้ลัทธิประชาธิปไตยไงเขาจึงไม่เชิญเราไปแล้วเราก็แยกอันนี้ไม่ออกว่าเอ๊ะลัทธิธรรมนูญคืออะไรลัทธิประชาธิปไตยคืออะไร เนี่ยคนไทยแยกไม่ได้ <laughs> นั่นแหละเป็นสาเหตุ ที่ทำประเทศไทยเนี่ยติดกับดักตัวเองมา2475จนถึงปัจจุบันในตีซิว่า90ปีนะอีกไม่กี่เดือนมันก็จะ90แล้วก็เรียกว่า90ไปเลยจะได้เห็นตัวเลขชัดเจนว่าโอ้ เราเสียเวลามาตั้ง90ปี นี่มันเป็นเรื่องของ ต้องเรียกต้องใส่คำว่าบรมข้างหน้า คือบรมเซ่อบรมโง่ ทำไมปล่อยประเทศติดกับดักซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วรัฐธรรมนูญ ถ้าประเทศที่ถูกต้องนะเขามีฉบับเดียวถูกแล้วคือถ้าทำถูกนะ ฉบับเดียวถูกแล้ว หรือถ้าแก้ก็ไม่เกิน3ฉบับ ถูกแล้ว แต่ประเทศไทยมาถึง20ฉบับท่านไม่เข้าใจเหรอเพราะฉะนั้นในตำแหน่งคำว่าบรมโง่อยู่ข้างหน้าเนี่ย เป็นคำที่ถูกต้องแล้วจำเป็นต้องใช้คำนี้ เพื่ออะไรเพื่อกระตุ้น คนไทยอ่ะ ให้ได้รู้ว่าเอ้ยเราเดินหลงทางมานะ เราหลงทางมา ไม่ใช่ว่าอเมริกาเขาลืมหรือเขาลำเอียงหรืออะไรหรือรังเกียจหรือเป็นเพราะสาเหตุตรงนี้ไม่ใช่ครับ มาจากสาเหตุที่เรา เลือกลัทธิผิดใช้ลัทธิผิดเราใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญมันนำประเทศ คือพูดได้ง่าย รีบเร่งรีบมีรีบเขียนรีบร่างรัฐธรรมนูญเอารัฐธรรมนูญเป็นหลักไม่ได้เรียกลัทธิก็เรียกรัฐธรรมนูญแต่ไม่ไปเอาลัทธิประชาธิปไตย เนี่ยตรงนี้ประชาชนแยกให้ได้นะครับลัทธิรัฐธรรมนูญกับลัทธิประชาธิปไตยไม่เหมือนกันนะครับ ท่านแยกตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้แหละ ถ้าคุณใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญมันก็อีกแบบหนึ่ง ถ้าคุณใช้ลัทธิประชาธิปไตยมันก็อีกแบบหนึ่ง มันทำคนละแบบกัน นะฮะเมื่อทำคนละแบบไม่เหมือนกันก็ต่างกันสิครับเมื่อต่างกันเวลาเขาเรียกประเทศประชาธิปไตยประชุมก็ไม่มีชื่อเราสิครับ เขาทำถูกต้องแล้วเราต่างหากไม่รู้เซ่อซ่า ซ้ำซากแล้วก็ ยังจะทำเหมือนเดิมซ้ำซากต่อไปอีกมันไม่ถูกต้องเราก็จะต้อง ตื่นรู้ได้แล้วตื่นรู้เพื่อที่จะ ทำให้ถูกต้องสักทีเลิกเอาคำว่าบรมโง่ออกเราจะได้ไม่หลงอยู่ในกับดักของเราตัวเองเราทุกวันนี้ติดกับดักหลงกับดักตัวเองโดยที่เรา ไม่รู้และแยกไม่ได้ ผมก็เลยต้องมาอธิบายทำ คลิปอะไรเนี่ยมาอธิบายแยกให้ได้ให้รู้ นะครับ แล้วก็ มัน แค่แยกไม่พอให้รู้ให้ไม่พอ ประเทศมันถลำลึกสะสมปัญหามามาก จนต้อง ใช้คำว่า เปิดรับสมัครเลยนะเพราะมันช้ามันเสียเวลามันไม่ทันการ ใช้คำว่าเปิดรับสมัคร ผมจึงประกาศเปิดรับสมัคร4ภูมิพล โดยขบวนการของผมเนี่ย นะมันต้องมีขบวนการ ขึ้นมานะขบวนการนี้เรียกว่าขบวนการกู้ คนไทยนั่นแหละกู้คนไทยกู้ความคิดคนไทยที่เข้าใจผิดนั่นแหละ กู้คนไทยนะ เพื่อสร้างราชธานีใหม่ ก็คือสร้างประเทศไทยใหม่ให้ตรงตามลิขิตของพระโบราณเขาลิขิตไว้แล้วว่าจะเมื่อถึงยุครัชกาลที่10เราจะต้องเป็นยุคสกาวิไลนั่นหมายความว่าทุกอย่างใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาวิไล ถอดด้ามออกมาจากโรงงานแกะกล่องออกมาเลยกิ้งเลยกิ๊กเลยแวววาวสุสกาวิไลอ่ะ นั่นหมายว่าประเทศไทย จะเกิดใหม่หมดทุกอย่างเลยทุกอย่างใหม่หมดเลยเริ่มต้นใหม่หมด ทิ้งของเก่าหมดเลยไอ้ของเก่าที่เรา เข้าใจว่าเราเป็นประเทศประชาธิปไตยนี่แหละครับ เราไม่ได้เป็นประเทศประชาธิปไตยนะครับ <laughs> เพราะเราไปใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญเมื่อใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญไม่ใช่ประชาธิปไตยครับก็ผมบอกแล้วไง มันมีสองลัทธิให้เลือก นะ ลัทธิ รัฐธรรมนูญกับลัทธิประชาธิปไตย ถ้าท่านเลือกลัทธิ ประชาธิปไตยก็คือประชาธิปไตยถ้าเลือกลัทธิรัฐธรรมนูญ ก็คือลัทธิเผด็จการนะพูดง่ายๆเอาอย่างเงี้ย ในโลกใบนี้หลังจากที่ออกจากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชนะระบบกษัตริย์ไม่มีแล้วนะ มันจะมีอยู่สองทางสองสถานะที่ประเทศนั้นจะต้องเลือกไปเป็นมีสองสถานะเท่านั้นใช้คำว่าเท่านั้นนะครับ คือไม่มีทางเลือกอื่นมีสองทางเลือกเท่านั้นเองหนึ่งคุณจะทำให้ประเทศมีสถานะเป็นประชาธิปไตยหรือจะทำให้ประเทศมีสถานะเป็นเผด็จการ ซึ่ง เราเลือก ผิดเราไปเลือกไอ้ลัทธิรัฐธรรมนูญลัทธิรัฐธรรมนูญมันก็ทำให้เป็นเผด็จการเลยครับเพราะเผด็จการจะเขียนสั่งทุกอย่างไว้ในรัฐธรรมนูญ มันใช้หลักนิติรัฐ นิติรัฐคือเขียนสั่งตะโกนสั่งทุกคนต้องเคารพกฎหมายอย่างนี้นะ ไม่เคารพกฎหมายประเทศจะไปได้ยังไงอ่ะ ที่เคารพกฎหมายก็เขาอยากให้อยู่ภายใต้ปกครองของเผด็จการอะ <laughs> นั่นแหละแต่คนไทยฟังไม่ออกแยกไม่ออก หรือคนตะโกนก็ไม่รู้เหมือนกันคือคนมาปกครองก็ไม่รู้นะฮะคนปกครองก็ไม่รู้เหมือนว่า เราอะตั้งประเทศมาผิด เข้าใจว่าถูก เพราะมีต้นแบบที่ผิดทำมาต้นแบบที่ผิดก็คือปรีดีพนมยงค์อ่ะปรีดีพนมยงค์นี่ทุกคนสรรเสริญเป็นคนดี คือเป็นคนดีเจตนาดีแต่ว่าทำผิด ไม่รู้หลักไงไม่รู้หลักจึง ทำผิด แล้วก็จึงถูกไล่ออกนอกประเทศนะก็ ทำผิดหรือหนีไปกันแล้วแต่นะยังไงก็ ผิดอ่ะมันผิดหลักหมดเลยตั้งหลักว่าผิดแล้วมันก็ผิดอ่ะผิดแล้วก็ตัวเองก็โดนผลกระทบของตัวเองนั่นแหละ นะครับ จึงอยู่ไม่ได้ไง นั่นแหละครับ แต่พอเขาบอกว่าเขาสารภาพเวลาตายอ่ะก่อนตายอ่ะทุกคนแก่แล้วจะต้องสารภาพนั่นแหละ นะ ว่า ตอนข้าพเจ้ามีอำนาจข้าพเจ้าไม่มีความเข้าใจมันแต่พอข้าพเจ้าเข้าใจแล้ว ถูกไล่ออกมาจากนอกประเทศได้เรียนรู้ได้เข้าใจหลักถูกแล้วเงี้ย ก็จึงรู้ไม่มีอำนาจแล้วเขาเขียนนี้ก็แสดงเขารู้แล้วเขาเข้าใจแล้วว่า ไม่รู้หลักในการสร้างประเทศที่ถูกต้องแล้วก็ไม่รู้จริงๆแล้วเราเจ็ดเขาก็รู้ว่าไม่รู้ตั้งแต่ยื่นมาตั้งแต่ครั้งแรกแล้วเราแต่ธรรมนูญ6ข้อ นะ เราเจ็ดก็เลยเขียนฉบับชั่วคราวเพราะว่ามันต้องไปแก้ไขมันไม่ถูกไงให้แก้ไข นะแก้แล้วไม่แก้เขาไม่แก้เขายึด ตามหลักที่ผิดของเขาอ่ะเขาเข้าใจผิด มันผิดมาตั้งแต่คณะราษฎรเลย นะ มันเป็นอย่างนั้น แล้วเราก็ไม่เปลี่ยนแปลงยึดเป็นรัฐธรรมนูญมาอีกแล้วยิ่งมีพรรคการเมือง ชื่อเหมือนชื่อเป็นประชาธิปไตยอ่ะนะ ไปร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี98นะก็นั่นก็ ผิดเหมือนกันทำผิดมาตั้ง คือชื่อเขาเป็นพรรคก็ชื่อเป็นชื่อประชาธิปไตยนะพูดง่ายๆประชาธิปัตย์นี่แหละ <laughs> ที่แท้คือแล้วคือแท้คือเผด็จการอ่ะพรรคนี้คือเผด็จการนะครับเผด็จการตั้งแต่อยู่ในพรรค แล้วก็ ไอ้รัฐธรรมนูญเนี่ยเขาไปร่างรัฐธรรมนูญไปเป็นลัทธิรัฐธรรมนูญไปติดตามกันมาแล้วก็เขียน ให้พรรคการเมืองมาอยู่อะไรมีกฎหมายพรรคการเมืองเนี่ยซึ่ง ตลกอะตลกไม่มีหรอกไม่มีประเทศไหนเขามีแบบนี้กันมีประเทศไทยที่คิดอะไรผิดเพี้ยนผิดผิด คือเข้าใจหลักผิดเขียนผิด แล้วก็ประกาศใช้แล้วคนก็เลยเข้าใจว่าถูกไงคนทั้งประเทศก็เข้าใจว่าถูกแต่มันผิดหลักหมด เราใช้หลักที่ผิดกันมาหมดตลอดแล้วเราอยู่กับสิ่งที่ผิดมาตลอดเหมือนกับเราอยู่สิ่งชั่วร้ายอ่ะที่มันบั่นทอนเราสิ่งมีพิษอ่ะ แต่เราอยู่กับมันหน้าตาเฉยลอมชอมอยู่กับมันเพราะเรามีคุณสมบัติลอมชอม คนไทยมีคุณสมบัติลอมชอมสันติ นะครับเป็นนีเป็นนอมรักษาผลประโยชน์กันมันก็เลยอยู่กับสิ่งที่ผิดๆมาแบบหน้าตาเฉยเลย <laughs> เนี่ยเสร็จแล้วพอ ประเทศที่เขา ทำถูกหลักวิชานะเขาประกาศหาประเทศที่ ไปเป็นชาติสมาชิกไม่มีชื่อประเทศไทยคนไทยก็ขำหัวเราะขำหัวเราะอย่างเอ้ย เขามองเราไม่เป็นประชาธิปไตยแล้วเขารู้เรื่องประชาธิปไตยหรือเปล่าอาจจะคิดอย่างนี้ <laughs> ก็อยากจะขำอ่ะ เพราะคนรู้หลักวิชาเนี่ยก็รู้แล้วก็มันขำอ่ะ มันขำว่า โอ้ย นะฮะ คืออย่างเงี้ยไอ้ประเทศ พูดง่ายๆประเทศที่ประเทศด้อยพัฒนาเนี่ยนะจะมีเผด็จการอยู่แล้วใช้รัฐธรรมนูญ และที่รัฐธรรมนูญเป็นหลักและร่างรัฐธรรมนูญกันเป็นหลักแล้วก็เชื่อว่ารัฐธรรมนูญนี่มันจะ สร้างประชาธิปไตยได้ซึ่งรัฐธรรมนูญเขาไม่มีหน้าที่สร้างประชาธิปไตยนะฮะ เขาไม่มีหน้าที่สร้าง การสร้างรัฐธรรมนูญคุณต้องสร้างด้วยข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4หลักการสร้างประชาธิปไตยมันมี1 2 3 4แล้วก็ข้อ5เป็นพิธีการประชาธิปไตยเพื่อหาตัวแทน นะก็คือสสนั่นเองนะฮะแล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญ ทีหลังรัฐธรรมนูญมีหน้าที่รอนะฮะทำทีหลังกระบวนการสุดท้าย เพราะรอให้ชาติพันธุ์สีผิวนั้นปกครองด้วย รสนิยมของตัวเองด้วยกฎระเบียบอะไรก็ว่าไปออกไป สำหรับประเทศไทยเนี่ย เอาออกเป็นพระราชกฤษฎีกานะฮะออกไปก่อนใช้ไปก่อน ใช้ไปแล้วพอมันเสถียรแล้วนั่นแหละเขาจึงจะ รวบรวมสิ่งที่มันเสถียรแล้วผ่าน10 20 ปี30 ปีก็ได้เสถียรแล้วก็จึงจะ มาเขียนเป็นหมวดหมู่รวบรวมไว้เพื่อให้มันอยู่คงทน เรียกพิทักษ์เอาไว้ให้มันคงทน ไม่แปรเปลี่ยนมันก็จะอยู่คงทนไม่แปรเปลี่ยนอย่างเงี้ย นะเราไม่เข้าใจว่ารัฐธรรมนูญที่ถูกต้องที่แท้จริงคืออะไรหน้าที่รัฐธรรมนูญคืออะไร หน้าที่รัฐธรรมนูญคือมีหน้าที่รอฮะไม่ใช่เล็บลิงเล็บเมียและไม่ได้มานำด้วยนะไม่ต้องมานำไม่มีหน้าที่รอแล้วก็ไม่นำประเทศด้วย แต่ประเทศไทยเนี่ยเอามาเขียนสั่งไว้เลยให้รัฐธรรมนูญนำก็คนที่เขียนสั่งก็คือเผด็จการไงเขาก็อยากปกครองแบบไหนสไตล์ไหน ลักษณะไหนตามรสนิยมของเผด็จการก็เขียนสั่งไว้ในรัฐธรรมนูญ ถึงแม้เขาไม่ได้เขียนตรงๆนะ ก็แบบอ้อมๆอ่ะหรือมันก็มีนักวิชาการที่ไม่รู้เรื่องเหมือนกันก็มารับใช้ก็เขียนกันไป นะฮะเป็นแบบนั้นคือเราเข้าใจผิดหมดรวมทั้งคนเขียนรัฐธรรมนูญประเทศไทยก็ไม่รู้เรื่องการเขียนรัฐธรรมนูญไม่รู้หลักที่แท้จริงที่ถูกต้อง นะเราจึงทำผิดกันหมดเลย แล้วประเทศมันก็รวนมันก็เพี้ยนอ่ะเหมือนท่านไม่ได้เป็นช่างที่แท้จริงอ่ะไม่ใช่ช่างที่แท้จริง แต่เป็นคนที่แบบเอ้ย พอเข้าใจนะแต่ไม่ใช่ช่างหรอกแล้วก็จับนู่นจับนี่มาผสมกันแล้วมันก็รวน นะเหมือนรถยนต์อ่ะคุณไวริ่งอะไรระบบไม่ดีวิ่งไปสักพักสำลักวิ่งได้เหมือนกันไปได้เหมือนกันก็เหมือนประเทศไทยก็ไปได้เหมือนกันไปแล้วก็มาสะดุดมั่งสำลักมั่งไปสัก10 กิโลเอ๊ะทำไมมันไม่เต็มประสิทธิภาพร้อย มันวิ่งได้แค่30อย่างเงี้ยแล้วก็สำลักตึกตึกตึกในสุดหยุดดับดับเป็นอย่างเงี้ยในสุดก็คนเอาเปลี่ยนคนขับดีกว่า พอเปลี่ยนคนขับเหมือนเปลี่ยนคณะรัฐบาลหรือเปลี่ยนอะไรเอาเหมือนเดิมแล้วก็ยังทำเหมือนเดิม คุณไม่เจอช่างจริงๆสักทีไม่เจอช่างจริงๆสักทีนั่นนี่คือประเทศไทยก็คือไม่ได้เจอผู้ที่มีความสามารถที่จะสร้างประเทศไทยให้เป็นชาติ ใหม่ที่ถูกต้องตามหลักวิชาไม่ได้ทำสักทีแล้วคนที่ถูกหลักวิชาก็ไม่ถูกเรียกถูกตัวถูกเชิญมาเพราะอะไรรู้ไหมพอเรียกถูกเชิญมาพอเรียกมาปุ๊บไอ้พวกที่มาปกครองประเทศที่ยึดอำนาจประเทศได้มันก็จะไม่มีอำนาจในการปกครองประเทศเนี่ย แล้วเขาจะเรียกมาไหมเขาก็ไม่เรียกสิครับประชาชนต้องเข้าใจเนี่ยนะเขาก็ไม่เรียกเนี่ยไอ้สิ่งที่ถูกหลักเพราะสิ่งที่ถูกหลักคือเขาไม่มีอำนาจไอ้พวกที่มาปกครองท่านอ่ะ ไม่มีอำนาจไม่ได้ปกครองอ่ะเพราะประชาชนจะเป็นใหญ่ไงไอ้ชื่อมันก็บอกแล้วระบอบ ประชาธิปไตยประชาชนเป็นใหญ่ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจเพราะฉะนั้นใครมาปกครอง จะเป็นรัฐบาลเกิดเป็นคนไม่พอใจ เขาเอาออกได้เลยกลางคันได้เลยไม่ใช่พอเขาคิดจะนั่นแล้วก็มาปราบแล้วจะอยู่ต่อ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ประเทศไทยเราเป็นอย่างนี้ท่านต้องเข้าใจนะประชาชน ท่านประชาชนนี่แหละไม่เข้าใจเนี่ยมันเลยทำให้ประเทศไปไหนไม่ได้เพราะไม่ยอมเข้าใจเพราะประชาชนไม่ยอมเข้าใจ นะฮะ เมื่อเข้าใจที่ถูกแล้วประชาชนก็จะได้ สั่งกำหนดว่าแบบนี้เอาแบบนี้ไม่เอาอย่างเงี้ย เดี๋ยวประชาชนไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้สั่งกำหนดผมก็ต้องทำคลิป มาเพื่ออธิบายให้ปรากฏการณ์ที่เนี่ยทำไมอเมริกาไม่ เรียก ไม่เรียกประเทศไทยไปประชุม ก็เพราะเราเป็นประเทศด้อยพัฒนาคือประเทศด้อยพัฒนาเนี่ย ก็แบ่งประเทศอยู่3ระดับ ด้อยพัฒนากำลังพัฒนาและพัฒนาแล้วอเมริกานี่คือประเทศพัฒนาแล้ว ส่วนประเทศ ด้อยพัฒนาคือประเทศที่มีเผด็จการอยู่ประเทศไหนหมดระบบเผด็จการหรือประเทศไหนไม่ได้ใช้และที่รัฐธรรมนูญ เขาจะเรียกไป คือเป็นประเทศที่ไม่มีเผด็จการแล้วมันก็เขาเรียกเป็นประเทศกำลังพัฒนาไงกำลังพัฒนาเพิ่งหลุดออกมาจากเผด็จการมันกำลังพัฒนา นั่นแหละก็จึงเรียกประเทศกำลังพัฒนา แต่ประเทศไทยยังไม่หลุดจากเผด็จการเลยเราไปเรียกกันแล้วว่าเป็นประเทศกำลังพัฒนา จริงๆเราเป็นประเทศผลิตด้อยพัฒนานะครับ เขาวัดกันเขาเอาหลักเกณฑ์ตรงการปกครองเขาไม่ได้เอาหลักเกณฑ์ความเจริญทางวัตถุบ้านเมืองเจริญโอ้โหยิ่งใหญ่ทันสมัยแล้วเรียกว่าเป็นประเทศพัฒนาแล้วไม่ใช่ คุณพัฒนาแต่วัตถุแล้ววัตถุพวกนั้นเหล่านั้นมันมีแต่ความมั่งคั่งเจริญของนายทุนประชาชนไม่ได้เจริญด้วย แทนที่ประชาชนจะกำลังพัฒนาหรือจะกำลังร่ำรวยมั่งคั่งขึ้นกับประชาชน กำลังจนลงอ่ะ ท่านลองนึกถ้าท่านคิดว่าประเทศไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนา พอท่านไปดูความมั่นคงของประชาชนนะไม่ว่าคนจนชนชั้นจนกับชนชั้นกลางนะชนชั้นกลางนี่ชัดเจนเลย ความมั่งคั่งลดลงถดถอยลงไปเรื่อยถดถอยไปเรื่อย คนจนก็จนไปเรื่อยๆไอ้นี่เขาเรียกว่าประเทศกำลังจน ไม่ใช่กำลังพัฒนาเห็นไหมเห็นความต่างเห็นความผิดปกติไหมครับ แต่ท่านต้องสังเกตท่านต้องถ้ามีหลักวิชาท่านจะมองเห็นภาพง่ายเลยว่าอ๋อมันไม่ใช่ เราเป็นประเทศด้อยพัฒนาเพราะมันมี เผด็จการปกครองโดยใช้รัฐธรรมนูญและรัฐธรรมนูญมันหลอกเราด้วยการเขียนง่ายๆว่าเขียนว่าประเทศนี้ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย มันเขียนแค่นี้แล้วมันเป็นเลยเหรอมันเขียนปุ๊บในกระดาษแล้วอ่านออกอากาศมันเป็นเลยเหรอท่านลองถามตัวเองดิมันเขียนปุ๊บอ่านออกอากาศปุ๊บแล้วเราเข้าหูแล้วปุ๊บเราเข้าใจว่าเป็นประชาธิปไตยเราเข้าใจว่าเป็นเลยอ่ะ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นง่ายๆนะเขียนปุ๊บเป็นปั๊บ ก็เหมือนผมสั่งให้ประชาชนทุกคนต้องมีปีกงอกนะไม่ได้อ่านรัฐธรรมนูญแล้วคุณไปอ่านให้จบทั้งเล่มปีกคุณก็ไม่งอก เห็นยังเข้าใจยัง ก็เหมือนกันเดียวอันเดียวกันกับเขียนว่าเป็นประชาธิปไตยอ่ะเขียนแล้วมันเป็นไหมมันไม่ได้เป็น ก่อนที่มันจะเป็นเขาต้องใช้เวลา10 20 30 ปี ให้ชาติพันธุ์สีผิวนั้นปกครองประเทศของตัวเองไปด้วยรสนิยมประเทศไหนแบบไหนอย่างไรออกเป็นกฎระเบียบไปก่อน เพื่อที่จะ ดูว่ามันมีปัญหาเจอปัญหาจะได้แก้แล้วแก้ได้ง่ายไงมันปรับแก้ได้ง่ายทำไปก่อน ใช้เวลาให้ทดลองไป นะ10 ปี20 ปีแล้วแต่ พอไปแล้วเนี่ยเห็นว่ามันเสถียรดีแล้วเนี่ยเอาละจึงรวบรวมสิ่งที่เสถียรเป็นหมวดเป็นหมู่ จัดเป็นรัฐธรรมนูญแล้วก็พิทักษ์ไอ้สิ่งที่เสถียรนั้นเอาไว้ นี่คือหน้าที่ของรัฐธรรมนูญที่แท้จริงและเวลาเขียนก็ใช้คนเขียนแค่คนเดียวก็ได้ นะอย่างประเทศอินเดียมีตั้งพันล้านคนเขาเขียนรัฐธรรมนูญคนเดียว ก็เพราะเขารอให้มันเสถียรดีแล้วไม่มีปัญหาอะไรแล้วลงตัวแล้วไม่มีปัญหาเขาเขียนที่เดียวก็ใช้ไปตลอดไม่มีมองไปแก้อีกเลย ประเทศจีนก็ประมาณ 4-5 คน ประเทศอเมริกา10 กว่าคนนะเขียนรัฐธรรมนูญไม่เกิน20หรอกแค่นั้นมันก็เรียกว่า ต่างกับประเทศไทยเห็นที่ความต่างกับประเทศไทยประเทศไทยแห่กันมาทั้งประเทศแล้วเป็นไงฉีกกันประมาณ20ฉบับแล้ว แล้วจะมีฉบับ21กำลังทำกันอยู่เนี่ย แล้วฉบับ21มาฉบับ22ก็จะมายืนรอแล้วพี่ไม่ต้อง10ปีนะพี่ยุคนี้ยุค AI มันไวทุกอย่างผมเป็น เด็กรุ่นใหม่ผมรัฐธรรมนูญฉบับที่22ผมประมวลผลไวพี่ไม่ต้องรอ10ปีนะพี่ ประกาศปุ๊บ2เดือนพอ 3 เดือนพอเลิก <laughs> นะหรือไม่ก็2 ปีพอไม่ต้อง10เนี่ยแล้วฉบับ22มันสะกิดฉบับ21เลยนะ <laughs> ฉบับถ้าท่านประกาศใช้21เมื่อไหร่22มาสะกิดเลยเข้าใจยัง เข้าใจที่ผมขำหัวเราะไหมครับ เราทำสิ่งที่ผิดกันมานานอย่างต่อเนื่องโดยไม่รู้ว่ามันผิดหลักวิชาเข้าใจว่าถูก แล้วเวลาไปอเมริกาเขาประกาศปุ๊บได้แต่งงขำไปอเมริกาเฮ้ยคุณ มองอะไรผิดเปล่าคุณจะผิดอะไรคุณลืมประเทศไทยป่ะคุณ เฮ้ยคุณอคติประเทศไทยหรือเปล่าเขาเปล่าเลยเขาไม่มี เขาดูเขาก็รู้แล้วประเทศไทยแล้วคุณตั้งหลักมาผิด นะแล้วคุณไม่ยอมเข้าใจกันเองว่ามันผิดประเทศไทยไม่ยอมรับหรอกว่าผิด ผมไปดูไปกองทัพเคยยอมรับอะไรไหมรัฐบาลเคยยอมรับอะไรไหมแล้วเวลาแก้ตัวนะโอ้โหคำแก้ตัวนี่เวลาอ่านนะมันเป็นเทพเลยอ่ะ มันแทนที่มันจะผิดสำนึกผิดมันกลายเป็นเทพเลยอ่ะ นี่มันอะไร นี่มันก็คือต่อไหลแลนไงที่เขาเรียกต่อไหลแลน ท่านอาจจะคิดว่าผมนี่เป็นพวกต่อต้าน รัฐบาลเนี่ยไม่ใช่นะครับ ผมนี่คือ ให้เรียกไงเดีย ผมเป็นคนแรงงานนี่แหละครับนะสงสัยว่าทำไมประเทศมันมีปัญหาอะไรเนี่ยมัน เมื่อเจาะเข้าไปเราจึงจะรู้ว่ามันโอ้โหนี่มันเข้าใจผิดกันทั้งประเทศจริงๆนะแล้วไม่กล้ายอมรับ แต่เวลาอธิบายสิ่งที่ผิดของตัวเองก็ฟังแล้วดูสวยงามหรูไงเพราะเราเป็นประเทศประนีประนอมลอมชอมรักษาผลประโยชน์ มันเลยแก้อะไรไม่ได้ไงผมพูดมาแล้วใช่ของคุณอ่ะแล้วอย่างมันเป็นสิทธิ์ของคุณอ่ะ สิทธิ์ของประเทศคุณประเทศคุณดันทะลึ่งเข้าใจผิดกันเอง <laughs> คุณก็จะผิดเองคุณก็อยู่แบบผิดกันมาอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ลอมชอม เราเป็นประเทศลอมชอมมันก็จะอยู่กับสิ่งที่ผิดมาอย่างเงี้ย ที่ผมมาพูดท่านอาจจะคิดว่าเอ้ย ก็เขาไม่เลือกเราไปก็ไม่เห็นเป็นไร เราจะมองเป็นเรื่องเล็กๆแต่ผลกระทบที่แท้จริงก็คือ ทำไมคุณมีรัฐธรรมนูญกันหลายฉบับ แล้วทำไมคุณมีความย้อนแย้งกันแล้วทำไมประชาชนของคุณเนี่ยอยู่ในประเทศที่มั่งคั่งแล้วทำไมมันจนลงจนลงจนดักดานกันหนี้ครัวเรือนมันก็สูง มันทำยังไงอ่ะมันเป็นอย่างนี้แบบนี้ได้ยังไง คุณมีความย้อนแย้งกันอยู่ในตัวแบบ ครบเบ็ดเสร็จโดยไม่รู้ว่าผิดหลัก นะฮะ มัน จนกระทั่งคนแม่ตัวท่านเองก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไง มันเหมือนกับลิงแก้แหแก้ปมไปโหเป็นร้อยเป็นพันปมแก้ไม่หลุดแล้ว ก็มันเมื่อแก้ไม่หลุดก็มีวิธีเดียวก็คือคุณต้องยกเลิก แต่งานผมเนี่ยมา สั่งยกเลิกมากำหนดให้ยกเลิกแล้วใช้ระบบระบอบใหม่ออกแบบไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้ว เพียงแต่ทำอย่างไรท่านจะตื่นรู้ว่าไอ้สิ่งที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ย มาถึง8มาถึง90 ปีเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดเราต้องยกเลิกทิ้งหมดเลย มาเริ่มต้นใหม่เรียนรู้ใหม่ แล้วผมจะให้ดู ไอ้วงจรที่ผิดของมันนะฮะ มันเป็นวงจร ปฏิจจสมุปบาท การ ปฏิรัฐธรรมนูญของประเทศไทยอ่ะนะ เราใช้ลัทธิผิด นะต้องใช้ลัทธิประชาธิปไตยลัทธิประชาธิปไตยต้องไปทำข้อ1 2 3 4ให้ประชาชนเชี่ยวชาญใช้เป็น คือผมอธิบายไปแล้วเดี๋ยวท่านไปดูจะเจอคลิปอธิบายท่านดูง่ายๆอ่ะดูแล้วของง่ายๆแค่นี้เองอ่ะ ผมจะบอกให้อย่างนะ ของที่เป็นของจริงของถูกต้องนะจริงๆมันง่ายๆแค่นี้เองอ่ะ แต่เรามองข้ามมันไปอ่ะมองข้ามมันไม่ใช่อ่ะมองว่ามันไม่ใช่ แล้วเราไปทำไอ้สิ่งที่มันยากยุ่งยากกับว่าไอ้เนี่ยใช่ไอ้ที่ยุ่งยากเนี่ยมาตรานั้นมาตรานี้เกี่ยวข้องมาตรานั้นไม่ขัดกับมาตรานี้ต้องเป็นอย่างนั้นโอ้เนี่ยชอบเราชอบอย่างนี้ ชอบให้มันยุ่งอีลุงตุงนาง แล้วดูว่าศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินเวลาพูดที่ดูมันขลังดีโอ้โหแล้วเป็นไง ไม่ไร้สาระไม่ไร้ประโยชน์แล้วก็ ไม่เกิดประโยชน์อะไรการสร้างความยุ่งยากให้ตัวเองแล้วเป็นกับดักให้ตัวเองต่างหาก <laughs> พูดง่ายผูกปมให้ตัวเองติดออกไม่ได้อย่างนี้ผมคิดว่าผูกปมแล้วมันเท่อะ พูดแล้วมันเท่มาตรานั้นมาตรานี้ไปเถียงกันเถียงให้ตายคุณแก้ปัญหาประเทศไม่ได้ออกไม่ได้เพราะคุณไม่รู้หลัก ถ้าคุณรู้หลักนะ ก็คือคนช่างดีแท้จริงเขารู้หลักเขาทำอย่างนี้กด 2-3 ทีโป๊ะหลุดออกแล้วไอ้คนไม่รู้หลักมัน กดเป็นร้อยทีมันก็ไม่ออกอันเดียวกันประเทศไทยนั่นแหละครับคุณเขียนกี่มาตรากันแล้วแต่คุณจะ มีรู้กี่ฉบับคุณก็ไม่สามารถออกได้ วงจรนี้เพราะคุณใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญมานำ คุณไม่เข้าใจว่ารัฐธรรมนูญมีหน้าที่อะไรไงแค่หน้าที่คุณก็ยังไม่รู้เลย นี่คือปัญหาของประเทศไทยแล้วไม่ยอมแก้เลย เหมือนฟังผมอะฟังแล้วสายลมผ่านไป ไม่เกิดประโยชน์อะไรแล้วก็อยู่กันต่อไป <laughs> แต่ผมจะบอกว่าคุณกำลังส่งมรดกบาปให้ลูกหลานนะ เด็กรุ่นหลานคุณมันจะต้อง อยู่ในประเทศที่มันงงอ่ะไม่มีเป็นระบบที่ไม่ถูกต้องเลย แล้วคุณเป็นประเทศโอ้โหไม่รู้จะอาบายขายหน้ายังไงปล่อยมาได้ยังไง ลูกหลานเด็กมันก็ไม่เอาแล้วเด็กสมัยนี้มันไม่เอาแล้วมันจึง มีแอนตี้นะ แล้วมันก็มีอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะมันเป็นกลุ่ม คือต้องรู้ประเทศเนี่ยมันมีตัวจันไร4กลุ่มผมออกแบบคือถ้าไม่ดูผังเข้าไปข้างในนะ จะพบผมเขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วคือขอให้นั่งดูเหอะแล้วปัญญาท่านจะเกิดเป็นระดับโสดาบันธรรมาธิปไตย ท่านไม่ต้องไปพึ่งท่านจะไม่เป็นสาวกของไอ้พรรคการเมืองไหนอีกเลยท่านดูแล้วท่านจะโอ้พรรคทุกพรรคการเมืองนี่ มันไม่ใช่อ่ะมันผิดหมดเลยมันผิดหรือไม่ไปแกนนำไหนเหมือนกันก็ผิดหมด ผิดหลักกันหมด จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้หลักที่ถูกกันได้แล้วนะครับผมก็ได้ทำออกแบบไว้ให้ ทีนี้ปัญหาของท่านท่านก็จะไม่เชื่อ ท่านก็จะพูดแบบเหมือนไอ้พวกที่ทั้งหลายจะพูดว่า มันมีหลายวิธีหลายระบบไม่รู้จะระบบไหนดีที่สุด ไม่มีอะไรดีที่สุดอย่างนี้แหละ <laughs> พูดอย่างนี้ก็ส่งมรดกบาปให้ลูกอีกอ่ะ อย่างนี้ผิดนะครับท่านก็ยังไม่รู้หลักอยู่ดี การเอาหลักว่าไม่มีอะไรดีสมบูรณ์ perfect ที่สุดอย่างนี้ ดังนั้นผมจึงตั้งอย่างนี้ ผมจึงต้อง จ่ายเงินไงผมจึงต้องคิดระบบเงินขึ้นมาแล้วก็จ่ายเงินให้คนละ12ล้านบาท นะ12ล้านบาทท่านก็ไม่เชื่ออีกนะครับเอาไม่เชื่อเอา4ล้านบาท เอาไงเดีย ศิลปะก็คงไม่เชื่ออีกอะ เอาเป็นว่า ผมจ้างอ่ะ นะเพราะคนไทย ติดเงินเพราะนั้นเอาเงินมาจ้าง ให้ เข้าใจถูกอ่ะ <laughs> จ้างให้เข้าใจถูกสักที นะ จ้างให้เข้าใจถูกนะจ้างให้เข้าใจจ้างให้เรียนรู้หลักวิชาที่ผมทำเนี่ย จ้างให้แปรพัก เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเปลี่ยนระบบผมต้องใช้เงินมาจ้าง12 ล้านบาทผมตั้งไว้12 ล้าน นะมันจะได้ไม่ได้เป็นเรื่อง ไม่ได้ก็4 ล้านก็ควรจะได้นะครับเอาไว้อย่างนี้แล้วกันเป็นค่าจ้างเรียนรู้ท่านก็ ช่วยรับหน่อย นะครับ จะได้ แก้ปัญหาประเทศออกได้นะครับไม่ติดทำประเทศไม่ติดกับดักนะครับเอาละมาดู เอาละต่อไปนี้ก็จะ คือกล้องมัน ตัวหนังสือมันเล็กอ่ะผมจะตัด แล้วก็ไปดู คลิปต่อไป นะเป็นคลิปที่อธิบายเพราะมันจะต้องเอากล้องไปจ่อที่ตัวหนังสือจะได้เข้าใจง่ายผมยกมาให้ดูเนี่ย มันตัวเล็กมันอธิบาย ไม่สะดวกงั้นขออนุญาต หยุดตรงนี้แล้วไปอธิบาย อีกคลิปหนึ่งต่อไปครับ